เติมน้ำมันนะในยุคลุงตู่ที่น้ำมันแบบ 95 เต็มถังครับผม โคตรแพงครับเพื่อนๆโคตรแพง
สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ ก็ อยู่กับอาร์มโอเยสเหมือนเดิมนะ รอบนี้มีหนวดผมเป็นคนที่ ไว้หนวดไม่สวยนะแต่ผมก็ <laughs> อยากไว้นะครับ คือปิดเทอมทีนึงเว้ยเราก็อยาก ทำอะไรที่แบบว่า ตรงๆของเราบ้างนะ เพราะว่าเป็นครูมันมีข้อจำกัดหลายอย่างนะผมเอ้ยหนวดเอ้ยอะไรพวกเนี้ยนะครับผม ก็วันนี้เดี๋ยวจะเอา เจ้านี่ออกไปขับบ้างนะครับไม่ได้ขับมาผมว่าน่าจะ2 อาทิตย์แล้วล่ะนะจอดไว้แบบนี้ก็เพิ่งเอา stand ลงฝากพาไว้ที่เว็บไอก่อน นะครับผมจักรยานก็ไม่ได้ปั่นอยู่บนบ้านอีกคันนึงเสือหมอบก็ไม่ได้ปั่นคลิปก็ไม่ได้ลงทำคะแนนอย่างเดียวเลยฮะ อ่ะเดี๋ยวไปแต่งตัวก่อนครับก็ไม่รู้ว่าจะมีคอนเทนต์อะไรวันนี้ เดี๋ยวเจอกัน
ขนมช็อกโกแลต ขับรถไปแล้วเหรอ ขับรถไปแล้วเหรอ
เรียบร้อยนะครับวันนี้จริงเรามี อบรมลูกเสือต้านยาเสพติดกันนะที่โรงเรียน
ลูกเสือเถา
เหนื่อยวะ <laughs> ทำพออ่ะก็โอเคครับเดี๋ยววันนี้เอา แดงโล่ไปขับบ้างชื่อแดงโล่นะไม่รู้เลยว่าจะทำคอนเทนต์อะไรนะก็เดี๋ยวไปเจอกันเดี๋ยวติดกล้องหมวกนะครับไม่รู้ว่าจะมีคอนเทนต์อะไรเพื่อนๆดูบ้างเด้อไป
เท่าไหร่แล้วล่ะรอบ 1,300 กว่าแล้วโอ้โหดูผมแต่งตัวเป็นเด็กเลยเพื่อน <laughs> ชุดลูกเสือ เท่าปานนี้ยังไปโรงเรียนอีกเลยนี่ถ้าไม่ใช่รองเท้าหนังนี่ผมเป็นเด็กมัธยมไปเลยนะ อ๋อรถก็ฝุ่นเครอะ นะครับผมเพราะว่าไม่ได้ ทำความสะอาดมาเลยนะจอดมาก็2 อาทิตย์กว่าแล้วมั้งเนี่ย แบตก็เริ่มแบบ เขาเรียกว่าไง งอแง เริ่มสตาร์ทแบบนานอะ กว่าจะบรึ้นแรกได้นะ นานจัด น้ำมันก็จะหมด โอ้ยเสี้ยนคันเร่งจัดเลยไม่ได้ไปไหนเลยครับผม เอา ไปแล้วเว้ย ไปแล้วจ้า เฮ้ยอย่าลืมปั่นกันสะบัดเฉย โอ้โห โอ้เมื่อกี้ผมลืมเติมน้ำมันเฉยเลยครับเพื่อนๆนะ เมื่อกี้มีปตท.อยู่ฝั่งขวาแต่ขี้เกียจยูเทิร์นว่ะ ไม่เป็นไรครับหน้า ตรงก่อนถึงโรงเรียนมันจะมีปั๊มอยู่ นะครับเดี๋ยวไปเติมน้ำก็ได้เป็นปตท.เนาะ เฮ้ยเอางี้แล้วกัน เอาละเอาวันนี้ผมได้คอนเทนต์ใหม่แล้ว วันนี้เป็นคอนเทนต์แบบนี้ตอนแรกคิดว่าจะถ่ายไปโรงเรียน แต่ไม่รู้จะถ่ายอะไรเพราะนักเรียนก็ไม่มาแล้ว วันนี้ผมไปทำคอนเทนต์เกี่ยวกับเติมน้ำมันนะ ในยุคลุงตู่ที่น้ำมันแบบ กำหมัดอะ น้ำมันแพงโคตร นะครับผมดูที่ว่ามันจะได้เท่าไหร่เพราะว่าตอนนี้รถผมเหลือ1 ขีดพอดีใช่ไหม วันนี้ กับน้ำมันยุคลุงตู่ จะกี่บาท นะครับผมเป็นยุคที่น้ำมันแบบอ๋อโคตรแพง นะฮะแล้วรถผมก็จอดเพราะสาเหตุนี้แหละนะครับขับเว็บไอ125ดีกว่าน้ำมันถูก ไม่ถูกสิ มันไม่เปลือง นะ มันจะถูกได้ยังไงล่ะมันคนคนเดียวกัน What the fuck อ่ะ ไปฮะเดี๋ยวไปเติมน้ำมันกัน มาเพื่อนถึงปตท.แล้ว อ่ะคอยดูนะครับวันนี้ น้ำมันเต็มถังกับ CBR650R นะ ยุคที่น้ำมันแพงสัตว์ดูซิว่า จะเท่าไหร่ ผมนี่ขนลุกเลยครับผมคิดว่าจะเติมน้ำมันเต็มถังยุคนี้นะ แต่เอาเว้ย เพื่อคอนเทนต์วันนี้ จัดให้เพื่อนๆดูเลยครับผม ถ้าดูก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด sub กันด้วยนะ ปกติผมจะเติม 91 นะเพื่อนๆเดี๋ยววันนี้ผมจัด 95 เต็มถังหมดเลยครับ เฮ้ยเสื้อดำแบบเฮ้ยมองผมว่าเฮ้ยมึงพูดอะไรคนเดียวอะไรประมาณนี้ไม่ครับพี่กูพูดกับกล้องครับผม กูพูดกับคนดูครับ เดี๋ยวปิดชิวก็ได้เดี๋ยวเขาว่าบ้า วันนี้แก๊สโซฮอล์91มัน 38.81 บาทนะ เอานั่นตังไม่ได้กดมาอีกโอ้ what the fuck <laughs>
อะไรวันนี้ อ๋อ ผมมีบัตรเครดิตอยู่เอา95เต็มถังครับผม
95เต็มถังครับ
เอาแค่นี้ครับพี่เอาแค่มันปิ่มๆตรงนี้ก็พอ
อ๋อโอเคค่ะ
ครับผม ขนลุก อะไรนะครับผม650ครับ <laughs> มันก็350 บาทแล้วเว้ยเพื่อนตอนนี้370 บาท386 392เย็ด เจ็ด ขอบคุณครับพี่400 บาทครับเพื่อนๆ400 บาทกูจะช็อกอ่ะไปเพื่อนๆเห็นน้ำมันเต็มถังแล้วมันชื่นใจนะ โอ้โห โคตรแพงครับเพื่อนๆโคตรแพง กูจะช็อก คือเมื่อประมาณปีที่แล้วเพื่อนๆผมเติมไป ประมาณ100ไปปลาย200ต้นๆเองครับผมมันเต็มถังแล้วอะนะ นี่400ครับผม400เมื่อกี้แบบผมเอาแค่ให้มันแบบ ปิ่มๆตรงเขาเรียกอะไรอะขอบถังเฉยๆนะ ฮะเอาแค่นั้น โอ้โห แต่ช็อกเอาครับผม ลองมาหารจากน้ำมันที่เราเติมนะครับคือเมื่อกี้ผมเติมไป400แล้วมันแบบเต็มถังใช่ปะ แล้วก็ลิตรละประมาณ39 บาทกว่าๆอย่างเงี้ยมันก็ตีไปลิตรละ40 บาทเนาะ400หาร40ก็ได้10ใช่ไหมครับก็ประมาณ10 กว่าลิตรคิดว่า แล้วก็มีน้ำมันเดิมอยู่ประมาณ ไม่ถึงขีดอะนะครับผมมันเป็นขีดที่ยังไม่กระพริบก็ไม่ถึงขีดเลยกัน เมื่อก่อนเติม200 กว่าบาทนะ เดี๋ยวนี้400 <laughs> เย็ดเป็ดนะฮะอย่างแพง เดี๋ยวไปโรงเรียนต่อแล้วกัน น้ำมันเต็มถังแล้วเป็นชื่นใจเว้ย นะฮะรถปี19ขับไป 2,685 กิโลขับอย่างคุ้ม
เอาละเพื่อนตอนนี้เราก็ ถึงโรงเรียนเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ อย่างที่พูดนะครับวันนี้เรามีอบรมนะครับผม ดีครับครูหยับดีครับครูดีครับสวัสดีครับ
จะบอกว่าเจ
จะกินละมุดอย่ามาด่า
อยู่บนรถพี่
ความดันไม่ต้องเด้อ
อุณหภูมิ
กินก่อนกินก่อนเลย มึงมาถ่าย
ปิดคลิปให้ผมหนึ่งอะไร
โรงเรียนไหนมาด้วย
ปิดคลิปให้ผมหน่อย
คลิปไหน
คลิปเนี่ยปิดคลิปให้หน่อยสิ
โอ้ คลิปเหรอหนึ่งสอง
ไม่ใช่ เอาว่า
อ๋อสวัสดีครับวันนี้ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ
ไปเลยครับผมสวัสดีครับ